สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะมีข่าวใหม่ๆนะคะ อัปเดตนะคะห่างหายไปจากการทำคลิปวิดีโอนะคะ3 อาทิตย์นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะเราวุ่นวายการหาบ้านของเราอยู่นะตอนนี้เราได้บ้านแล้วค่ะ เย้ดีใจกับพวกเราด้วยนะคะ คือเราหาบ้านมา 2-3 ปีแล้วค่ะเป็นบ้านมือเก่านะคะ ไม่ได้บ้านมือใหม่อะไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราวันนี้คือเราจะไปดูสีดูประตูอะไรที่เราสามารถเปลี่ยนและอัปเดตได้นะคะ เราจะได้กุญแจวันที่ 2 เดือน 4 นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราได้กุญแจหรืออะไรเนี่ยนะคะ ตามที่เรากำหนดไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ ด้านนอกด้านในให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าการซื้อบ้านมือสองของแคนาดาเนี่ยค่ะว่าเขายังไง ราคายังไงมือใหม่เท่าไหร่ แล้วก็ราคามือสองเท่าไหร่นะคะเพราะบางทีการซื้อบ้านมือสองนะคะ เราเปลี่ยนและอัปเดตนะคะ ใหม่ๆแล้ว modern นะคะ ขายแพงนะขายแพงยิ่งกว่ามือแรกอีกนะคะค่ะ เดี๋ยวมาติดตามชมนะคะ วันนี้เราจะแวบไปดูสีก่อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โฮมโปรนะ เราจะไปดู อะไรนะคะ หรือว่าวัสดุก่อสร้างนะคะ ที่เรา สามารถใช้กับที่บ้านได้นะคะ เราจะเปลี่ยนประตูเปลี่ยนไฟ เราจะไปซื้อพวกแปรงนะคะ แปรงทาสี แล้วก็เราจะไปดูแม่สีด้วยนะคะ แล้วก็กุญแจ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เราเป็นชิ้นเล็ก ๆ นะคะ เทปนะคะ เพื่อที่จะมา ใช้ร่วมกับการทาสีนะคะติดค่ะไม่ให้มัน เลอะไปที่อื่นนะคะ ผ้ารองพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาเราทาสีแล้วก็ พวกที่ว่าเราจะขัดไม้นะคะ เป็นสีพวกสีน้ำมันขัดไม้นะคะทำให้มันเงาขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวไปถึงที่โฮมโปรแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่กำลังจะเข้าสปริงนะคะ คิดว่า snow คงไม่มีแล้วนะคะ ก็ คิดว่าก็คงจะวันที่ 22 นี้ก็คือหมด snow แล้วนะคะ ก็คือสตาร์ทนะคะสปริงเลยนะคะ ก็ springtime นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้บูมนะคะ ทุกอย่างก็จะฟื้นคืนชีวิตมาอีกนะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่สวยงามมาก หรือว่าดอกหลาย ๆ อย่างดอกไม้ดอกหญ้าอะไรก็แล้วแต่นะที่มันขึ้นหน้าหนาวนะคะ จะสวยงามมากนะคะ เอาบรรยากาศอีกเมืองหนึ่งนะคะ เมืองทีคัมซีนะคะ มาฝากนะคะ วิวก็ยังเป็นแห้งๆนะคะ เย็นๆอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ จะเริ่มทำอะไรข้างนอกแล้วนะคะ clean นะคะ clean outside นะคะ ก็จะเป็นพวก เตรียมตัวนะคะ เข้ากับสปริงนะคะ ก็จะว้าวก็จะเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะคะ จะบอกว่าสปริงเมืองนอกแล้วก็ซัมเมอร์เมืองนอกนี่สวยงามมากนะเพราะอากาศมันไม่ได้ร้อนเหมือนเมืองไทยเรานะคะ ท้องฟ้าโปร่งมากเลยค่ะ วันนี้ นี่นะคะ บ้านเขาดูข้างนอกนี่เหมือนหลังเล็กๆนะคะ พอเข้าไปข้างในนี่หลังใหญ่มากเลยนะคะ มีหลายห้องนะคะ แล้วก็ เขาจะทำบ้านที่นี่เขาจะทำ frame ก่อนนะคะ จะทำ frame เป็น frame ไม้นะคะ แล้วก็อัดด้วยอิฐแดงนะคะ แล้วก็ ทุกหลังนี้ก็จะเป็นชั้นครึ่งนะคะ ก็จะมีชั้นใต้ดินด้วยนะคะ นะคะ ก็นี่ก็คือลักษณะเหมือนบ้านที่ซื้อนะคะ เหมือนกันเลยนะคะนะคะ ไม่ได้หลังใหญ่หรือว่าอะไรมากมายนะคะ เป็นที่อยู่กับ เราอยู่กันแค่สองคนนะคะ2 หรือ 3 คนนะคะ บางทีก็อาจจะมีหลานมาอยู่ด้วย แต่บ้านที่แคนาดาแพงนะคะ นี่ก็ inflation นี่คือแพงมากเลยค่ะ ดอกเบี้ยก็ยัง ถือว่าสูง แต่ก็ยังไม่สูงมากเมื่อ เทียบกับปีที่แล้วในเวลาเดียวกันนะคะ นี่ก็เป็น โรงงานทำไม้นะคะ ไม้พวกทำอะไรผลิตภัณฑ์ไม้นะคะ แคนาดาพื้นที่เขาใหญ่และกว้างนะคะ flat land นะคะ เราก็จะเดินทางนะคะ เมืองที่เราอยู่เนี่ยค่ะ อุปกรณ์มันมีไม่ครบนะคะ เราก็เลยต้องเข้าเมืองที่เมืองใหญ่นะคะขับรถประมาณ 45 นาทีนะคะ 45 ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ not bad นะคะ คือเราก็เดินทางขับรถเราชอบขับรถเที่ยวกันอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ใกล้ๆจะถึงแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ ว่าข้างในเขาเหมือนที่บ้านเราหรือเปล่านะคะ โฮมโปรนะคะ มีโฮมโปรแล้วก็มีโรนานะคะ ที่เขาชอบไปซื้อวัสดุการก่อสร้างนะคะ ต่อเติมบ้านหรือคือมีทุกอย่างเหมือนบ้านเราค่ะ บ้านเราก็จะเป็นอะไรอ่ะ จำไม่ได้นะคะ ชื่อจำไม่ได้โกลบอลหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็อีกอันหนึ่งของอะไรของอังกฤษนะคะจำชื่อไม่ได้ ก็ประมาณนั้นนะคะ เป็นพวกขายวัสดุก่อสร้างนะคะ คือมีทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังหาซื้อ กาวอยู่นะคะ glue นะคะนี่ค่ะที่ของที่เราซื้อ เตรียม โกดังใหญ่มากเลยนะคะ นี่คือของที่เราช้อปปิ้งในวันนี้นะคะ ส่วนประตูนี่เราต้องไปวัดมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่มีไซส์นะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยน plan นะคะ ก็คือว่า ประตูหน้าบ้านนี่ก็คงต้องใช้อันเก่าอยู่ แล้วก็ sand ให้มันนิ่นให้มัน แล้วเราก็ sand นะคะ ให้มันเรียบร้อย แล้วก็ ทาสีนะคะ แล้วก็ประตูแรกนี่คงต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันเยินแต่ว่า
ค่ะวิดีโอนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขออนุญาตไปทานอาหารกลางวันก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
วันนี้มาทานพาสต้านะคะ
บ๊ายบาย
นี่นะคะพาสต้า ของคุณชาริโอนะคะ pasta time